สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับช่อง best TV เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่าข้อมูลของ scp ศูนย์ เก้า หก หรือว่าชายอายนั่นเองนะคะทุกคน ระดับของ scp ศูนย์ เก้า หก อยู่ในระดับอูคลิด มาตรการกักกันพิเศษ scp ศูนย์ เก้า หก ถูกขังตลอดเวลา ไว้ในห้องขังของมัน ซึ่งเป็นลูกบาศก์เหล็กกล้าเก็บอากาศขนาด ห้าคูณห้าคูณห้า เมตร การตรวจสอบว่าเกิดรอยแตกหรือโพรงหรือไม่นั้น ต้องทำทุกสัปดาห์ ไม่ให้มีกล้องวิดีโอหรืออุปกรณ์ภาพใดๆในห้องขังของ scp ศูนย์ เก้า หก ทั้งสิ้น บุคลากรฝ่ายความปลอดภัยจะใช้เซ็นเซอร์วัดความดัน ซึ่งติดตั้งไว้ก่อนแล้วกับเลเซอร์ตรวจจับเพื่อให้แน่ใจว่า scp ศูนย์ เก้า หก ยังอยู่ในห้องขัง ภาพถ่ายวิดีโอหรือบันทึกภาพใดๆของ scp ศูนย์ เก้า หก นั้น เป็นสิ่งต้องห้ามเด็ดขาดหากไม่มีคำอนุมัติจากดอกเตอร์เคธี ลักษณะของ scp ศูนย์ เก้า หก นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายกับมนุษย์ สูงประมาณ สองจุดสามแปด เมตร วัตถุนั้นมีมวลกล้ามเนื้อน้อยมาก ซึ่งการวิเคราะห์มวลร่างกายเบื้องต้นนั้น บ่งชี้ว่ามีอาการขาดสารอาหารเล็กน้อย ส่วนแขนนั้นมีสัดส่วนที่ผิดจากส่วนอื่นๆของร่างกายอย่างชัดเจน แต่ละข้างนั้นยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ผิวหนังแทบไม่มีเม็ดสีและไม่มีเส้นขนให้เห็นเลย กรามของ scp ศูนย์ เก้า หก นั้นสามารถอ้าได้กว้างกว่ามนุษย์ธรรมดาถึง สี่ เท่า จุดเด่นบนใบหน้าอื่นๆนั้นยังเหมือนกับมนุษย์ ยกเว้นดวงตาซึ่งไม่มีสี ยังไม่ทราบว่า scp ศูนย์ เก้า หก นั้นตาบอดหรือไม่ มันไม่เคยแสดงการทำงานของสมองในระดับสูงกว่านี้ และไม่ถือว่ามันมีสติปัญญา scp ศูนย์ เก้า หก นั้นปกติแล้วจะสงบมาก และเซ็นเซอร์วัดความดันที่ติดตั้งไว้ก็ระบุว่า ปกติแล้วมันจะใช้เวลาแต่ละวันเดินไปมา ตามแนวผนังของด้านตะวันออก ทว่าเมื่อมีคนเห็นใบหน้าของ scp ศูนย์ เก้า หก ไม่ว่าจะเป็นโดยตรง ผ่านบันทึกวิดีโอ หรือแม้แต่ภาพถ่าย มันก็จะอยู่ในสภาพที่เหมือนมีความทุกข์ทางอารมณ์อย่างมาก scp ศูนย์ เก้า หก จะใช้มือบังหน้าตนเองแล้วเริ่มตะโกน ร้องไห้ และพูดพร่ำอย่างฟังไม่รู้เรื่อง ประมาณ หนึ่งหรือสอง นาที หลังจากการมองเห็นครั้งแรก เอส ซี พี ก็จะเริ่มวิ่งไปหาผู้ที่เห็นใบหน้าของมัน ผู้ซึ่งจากนี้ไปจะเรียกว่า scp ศูนย์ เก้า หก ขีดหนึ่ง ความเร็วที่บันทึกไว้นั้นแตกต่างกันตั้งแต่ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งดูเหมือนจะขึ้นอยู่กับระยะห่างจาก scp ศูนย์ เก้า หก ขีดหนึ่ง ณ เวลานี้ ยังไม่มีวัสดุหรือวิธีการใดๆที่ขัดขวาง scp ศูนย์ เก้า หก ได้ ตำแหน่งที่อยู่ของ scp ศูนย์เก้าหกขีดหนึ่ง นั้น ดูเหมือนจะไม่มีผลต่อปฏิกิริยาของ scp ศูนย์เก้าหก เลย ดูเหมือนว่ามันจะรับรู้ตำแหน่งของ scp ศูนย์เก้าหกขีดหนึ่ง ได้เอง เมื่อไปถึงที่อยู่ของ scp ศูนย์เก้าหกขีดหนึ่ง scp ศูนย์เก้าหก ก็จะฆ่า เนื่องจากมีโอกาสที่จะเกิดปฏิกิริยาต่อเนื่องจำนวนมาก รวมถึงการที่ความลับของสถาบันจะรั่วไหลและการเสียชีวิตของพลเรือนจำนวนมาก การเก็บวัตถุคืนมานั้นจึงควรให้ระดับความสำคัญเป็นระดับอัลฟา ดอกเตอร์เคธีนั้นได้เข้าชื่อขอให้ทำการกำจัด scp ศูนย์เก้าหก ในทันที ข้อมูลของ scp ศูนย์เก้าหก ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าอยากให้เล่าข้อมูลของ scp ตัวไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง